เรามีเพื่อนอยู่3คนเป็นเพื่อนรักกันมาก แต่ก็มีบางอย่างที่เราไม่เหมือนกัน คนหนึ่งชอบกิน อีกคนก็เรียนเก่ง ส่วนคนสุดท้ายนี่แปลกขั้นสุด รักโลก ไม่เคยเจอใครรักโลกได้เท่าคุณละ คุณเป็นนักเขียน เขียนเรื่องสั้น เขียนนิยาย แถมชื่อคุณ คุณ คุณ เหมือนเรียกสรรพนามทับสรรพนามอีกที ใครตั้งให้เนี่ย
พ่อตั้งให้คุณความหมายภาษาจีนแปลว่าโลกมีไรเปล่า
เฮ้ย มีพลังวิเศษปะเนี่ย ได้ยินเสียงเราในใจด้วย ส่วนเราอะชื่อเมย์ ส่วนคนที่นั่งอ่านหนังสืออยู่เนี่ย ชื่อเพลง เอาละเรื่องราวของพวกเรา3คนในแต่ละวันจะวุ่นวายและน่าปวดหัวแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลย
เฮ้ยพวกแกทำรายการกินข้าวหรือยัง กินแล้ว
กินแล้วเหมือนกัน
อ๋อ แล้วนี่คุณกำลังทำอะไรอยู่อะทำงานวิชาภาษาไทยเหรอ ไม่นะ ครูเขาสั่งงานด้วยเหรอ เปล่าเรากำลังเขียนเรื่องสั้นส่งประกวดครูอยู่อะ อ๋อ แล้วนี่คุณได้หัวข้ออะไรอะภาวะโลกร้อน ตรงประเด็นกับแกเลยนี่
คนคงยังไม่รู้ว่าคุณขี้บ่นขนาดไหน บ่นจนหูชาไปทั้งสองข้างเลย บ่นเกือบทั้งวัน ย้อนกลับไป และนี่เรากำลังกินขนมอยู่ กินไปกินมาคอมันก็แห้ง น้ำก็ไม่มี เลยวางถุงขนมและเดินออกไปซื้อน้ำแป๊บเดียว กลับมาอีกทีถุงขนมเราก็หายแล้ว
คุณเห็นถุงขนมเราปะอ๋อถุงขนมที่แกกินแล้วไม่ทิ้งอะนะ รู้ปะตอนนี้โลกของเรากำลังร้อนขึ้นแล้วนะ และถุงขนมที่แกกินแล้วไม่ทิ้งอ่ะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนขึ้น ที่หลังกินเสร็จแล้วก็อย่าลืมทิ้งล่ะ
แกเราไปเข้าห้องน้ำกันนะเราไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเค
แกตามมานะ
นี่คุณวิชาสังคมที่ครูสั่งทำเสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ๋อ ขออีกหน่อยสิเรายังทำไม่เสร็จเลย ได้ พวกแกคุยเรื่องอะไรกันอยู่คุยเรื่องวิชาสังคมอยู่อ่ะ แกทำเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้วรู้ไหมไม่เป็นไร เพลงแล้วว่าแกเป็นน้ำก่อนคุยดีกว่า แกลองนึกดูสิว่ามีประชากรมากกว่า 1,400 ล้านคน ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาดไว้ใช้อุปโภคและบริโภค ถ้าแกปิดน้ำก่อนคุยอ่ะ แกก็สามารถช่วยโลกได้แล้ว
เอาละเพลงโดนบ่นจนหูชาแน่ๆ
พวกแกรีบไปเรียนเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
คุณเก็บของเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยววันนี้ครูจะเข้ามาสั่งงานเฉยๆนะอยากจะขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ย present งานเรื่องลดโลกร้อน โดยจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละ5คน ตามนี้นะ
รับทราบค่ะ การปฏิบัติตนเพื่อลดภาวะโลกร้อน 1. ไม่ใช้ถุงพลาสติกหรือกล่องโฟมใส่อาหารเพื่อช่วยลดปริมาณขยะโลก 2. ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า
3. ลดการใช้พลังงานน้ำมัน เช่น ใช้บริการขนส่งมวลชน เดินหรือใช้จักรยานในระยะใกล้
4. ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มแก๊สออกซิเจน 5. แยกขยะก่อนทิ้ง ขยะบางชนิดสามารถนำมารีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ได้
6. ประหยัดน้ำและใช้อย่างคุ้มค่า
6 วิธีนี้ก็สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ